ปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยจอคอม สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ จอโค้งเต็มจอไร้ขอบขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วเหมาะสำหรับการทำงานและเล่นเกม สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าพิเศษมานำเสนอ จอคอมพิวเตอร์ สี่ เค หนึ่งสี่สี่ เฮิรตซ์ จอโค้งเต็มจอไร้ขอบขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ที่จะยกระดับประสบการณ์การใช้งานของคุณไปอีกขั้น เกี่ยวกับสินค้านี้นะครับ ประเภทการรับประกัน การรับประกันของซัพพลายเออร์ ระยะเวลารับประกัน สาม ปี ประเภทของปลั๊ก ประเภท ยู เค รายละเอียดสินค้ามีดังนี้ครับ ความละเอียด สี่ เค Ultra เอช ดี อัตราการ refresh หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เพื่อการเล่นเกมและการทำงานที่ราบรื่น จอโค้งให้มุมมองที่สมจริงและดื่มด่ำ ขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเต็มจอไร้ขอบเพิ่มพื้นที่การใช้งาน เวลาในการตอบสนอง หนึ่ง เอ็ม เอส ลดการเกิดภาพเบลอ การเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ดี พี วี จี เอ รองรับการเชื่อมต่อหลากหลาย หลังจากสั่งซื้อเราจะจัดส่งสินค้าให้คุณที่คลังสินค้าในเวลาที่เร็วที่สุด บริการประกันคุณภาพ สาม ปี และบริการหลังการขายที่ดีสำหรับคุณ มาสัมผัสประสบการณ์การใช้งานจอคอมพิวเตอร์ที่เหนือชั้นวันนี้ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ ขอขอบคุณครับ